โอ้โห ทุกคนวันนี้มาดื่มด่ำบรรยากาศกับริมน้ำโขงนะคะ ที่ หลวงพระบางนะจ๊ะทุกคนวันนี้เจก็มาดู sunset นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวบนเรือนะคะ ทุกคนวันนี้เดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นเดือนวันเกิดของเจียนะคะ วันนี้ ก็อยากให้ทุกคนอ่ะช่วยแบบว่า Happy Birthday ให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะที่ Happy Birthday เจียนะคะ แล้วก็เจียอยากจะตอบแทนนะคะ ด้วยการจัดเซต Birthday ให้นะคะ เซต Birthday ของเราจะมีอะไรบ้างมาฟังทางนี้เลยค่ะ จากเซตละ 1,980 บาทนะคะลดเหลือ 1,299 บาทนั่นเองนะคะทุกคนเซต Birthday ของเราจะได้นี่นะคะน้ำชง 2รสแบบนี้เลย หรือว่าลูกค้าสามารถเลือกรสได้นะคะ นี่นะคะ น้ำชง 1 กล่องมี10ซองค่ะ แล้วก็จะได้วิตามินคุมหิวอีก 2 นะคะ แล้วก็จะได้ไฟเบอร์อีก 1 กล่องค่ะ แล้วก็ได้แถมฟรีน้ำหอมด้วยนะคะ แล้วก็แถมแก้วไปอีกด้วยค่ะ ใครสนใจเซตนี้บอกเลยว่าต้องรีบกดสั่งซื้อนะคะ เพราะว่าเซตนี้ของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ให้เซตท่านละ 100 เท่านั้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เซตละ 100 เท่านั้นนะจ๊ะ ใครเห็นคลิปนี้รีบๆกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พร้อมกับคำอวยพร Happy Birthday งามๆด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าใครที่สายกินจุกกินจิกต้องกินไฟเบอร์นะคะ ถ้าไม่กินไฟเบอร์ไม่ได้เลย อย่างเจนนี่คือมาเที่ยวนี่คือขาดไม่ได้นะไฟเบอร์นะคะทุกคน ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ